บักเศษหมา บักนายกหัวข่อย มึงว่ามึงรำคาญเสียงประชาชนมึงก็ลาออกไปบักสัตว์บักเขี้ยมึงเป็นมาสิบเอ็ดเดือนมึงเฮ็ดหยังให้กับประเทศชาติแน่ มึงเฮ็ดหยังให้กับประชาชนแน่บักชิบหาย มีแต่เข้ามาล้างผลาญล้างผลาญ ใส่วาทกรรมแซะลุงตู่จังสั่นแซะลุงตู่จังสี่ เจ็ดแปดปีเก้าปีสิบปีประเทศบ่มีความคืบหน้ามีแต่ล่มจมมีแต่บอบช้ำบักหัวข่อย แล้วมึงมานี่สิปีหนึ่งแหละมึงเฮ็ดส้นตีนหยังแน่ มีแต่ล้างผลาญงบประมาณมีแต่บินไปต่างประเทศบินไปหาโคตรพ่อโคตรแม่งบ่ต่างประเทศ โคตรพ่อโคตรแม่งอยู่หุ่นบ่ โคตรพ่อโคตรแม่มึงอยู่ประเทศไทยแม่นบ่ พ่อบินมามึงก็ไปต่างจังหวัดไปใส่งบประมาณเปลืองแกล้งย่างไปตอแหลไปหุ่นไปพี่ไปรับปาก พวกควายแดงของมึง พ่อรับปากแล้วมึงก็บ่ได้เฮ็ดหยังให้เขามึงก็บินไปต่างประเทศอีกบักชิบหาย ถ้าประชาชนเขาบ่ด่ามึงอ่ะ ให้เขาด่าไผ ลุงตู่โดนเขาด่ามาลุงตู่คือบ่สนใจ คือบ่เคยเห็น แซะประชาชนมีแต่เฮ็ดงานเฮ็ดงาน มึงอ่ะบ่ได้ขี้เล็บส้นตีนของลุงตู่หรอกบักเศษหมากูสิบอกให้ คนจังมึงอ่ะเฮ็ดหยังบ่เจริญดอกซุมื้อนี่มึงเตรียมตัวติดคุกเตรียมตัวหนีได้เลยถ้ามึงลงจากตำแหน่งลงจากนายกบ่ได้มึงบ่รอดหรอกคดีมึงหลายโพดตอนเนี่ยเขากำลังสะสมคดีมึงอยู่ มึงหัวกับบักทักษิณน่ะมึงเตรียมตัว หนีกับบักทักษิณได้เลยมึงบ่ต้องย้านหรอก เขาบ่เอามึงไว้ดอกบักนายกเขาค่อยจังซี่ ไอ้เหี้ยประชาชนเขาก็วิพากษ์วิจารณ์ นายกทุกคนน่ะเบิ่นว่าไผบ่โดนโดนทุกคน เบิ่นว่ามีโดนแต่มึง นายกยี่สิบสามสิบคนโดนทุกคน บักทักษิณแห่งโดนหนักตอนนี้ เหี้ยเอ้ยประชาชนวิพากษ์วิจารณ์มาได้แม่งประเทศไทยกัน เอ่อ บ่ต้องมีนายกเหี้ยๆจังมึงหรอก ขนาดลุงตู่เป็นคนดียังโดนวิพากษ์วิจารณ์ยังโดนด่าลุงตู่บ่เคยมาแซะกระแดะกระแหนไผ อยู่เฉยๆเพิ่นก็เฮ็ดงานของเพิ่นไปเพิ่นบริหารประเทศมาได้เจริญมึงเฮ็ดส้นตีนหยังมีแต่ล้างผลาญงบประมาณ บักนายกเฮงซวยบักนายกฮุกคุ้ย บักนายกหมารับใช้